มากๆที่ให้โอกาสกับแอนอรดีนะคะ ได้มามอบความสนุกสนานในค่ำคืนนี้ค่ะ
จริงๆแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ปัจจุบันนี้คือฝนตกรอบพวกเราไว้หมดเลย
เอ้า
ใกล้ๆนี่ฝนตกหนักแห้งครับแต่ว่าหมองนี่ฝนบ่ตกเพราะว่ามีแอนอรดีอยู่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเจ้าย่องคอยบ่เนี่ย
เอา
อย่ามา
คอย
อุ้ย
บ่แมน
ฮะ
คอยกำลังสิบอกว่า แม่แรง
ผมเคยบอกฝนดีได้แม่
จริงครับ
หนูไม่เคยเจอฝนเลยจริงๆ
ในช่วงนี้น้ำท่วมเชียงใหม่เชียงรายครับ
ใช่
แอนอรดีหนาสิไปซอยน้ำท่วมเนาะ วันนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยนะ
ส่วนหนึ่งมันก็บ่ได้เกิดมาจากฝน
เออ
ส่วนหนึ่งมันก็ไหลมา
น้ำป่า
เออ น้ำป่า
เกิดจากธรรมชาติ สวัสดีจ้าก่อนลูก ลูกคอยตื่นลูกโป่งเลย
โอ
น้องพล้อยจ๋า
ย
น้องพลอยสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า น้องน้องเพชรสวัสดีจ้าคุณย่าคุณยายก่อนจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยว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 พ่อสัมภาษณ์ก่อน สวัสดีจ้า ร้องร้องเพลงไหมคะ ไปไหม
พี่แอนทำไมสวยจังครับพี่แอน
น้องน้อง
พี่แอน
น้องพลอยไปไหม
พี่แอนสวยที่สุดเลยโอ้โหพี่แอนสวยเลย